ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากันแบบหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ก็แต่เป็นหน้าสดที่มีร่องรอยนี่ก็คือเพิ่งโดนแมวนะคะข่วนมาไม่ใช่น้ำส้มนะ แต่ว่าเป็นแมวก็คือน้ำเย็นนะคะอ่าเอามาจากกรุงเทพแล้วก็เอามาที่ระยองก็เลยแบบดูดิ น้องเหมือนเครียดอะ่ะเออ ก็เลยโดนแจกเลยจ้ะนะคือแบบตอนที่โดนข่วนก็คือแบบทั้งโมโหทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจแบบฉันอุตส่าห์พาเธอมาจากการเป็นแมวจรมาอยู่บ้านทำไมทำกับฉันแบบนี้อะไรอย่างงี้นะณณปัจจุบันก็คือหน้าแหกมากก็คือจะต้อง เราจะต้องกลับมาหน้าใสเหมือนเดิมได้ภายใน หนึ่งเดือนนะจ๊ะโอเคโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นซึ่งเป็นรองพื้นที่ปาล์มไปดูไลฟ์สดของแม่ค้าท่านหนึ่งมานะคะก็คือจากร้านร้านนี้เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้เลยเดี๋ยวปาล์มซื้อจากร้านร้านนี้นะคะก็ซื้อกับเขาบ่อยนะสำหรับร้านของอ่าแม่ค้าท่านนี้นะคะแล้วเขาแบบใช้แล้วผิวเขาสวยว่ะรองพื้นอะไรวะเขาก็บอกว่าใช้รองพื้นอันนี้แม่ค้าไม่ได้ลงแป้งเลยแล้วก็ใช้มาตั้งแต่เช้าจนเขาไลฟ์ตอนนั้นประมาณแบบห้าทุ่มมั้งหน้าเขาก็ยังดูฉ่ำๆแล้วก็เลยอ่ะสอยมานะคะปะสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เย้อันนี้คือรองพื้น Holdlive นั่นเองนะคะ Holdlive Air Soft Mist Foundation ค่ะสีที่ปามซื้อมาคือเบอร์ สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นเบอร์สำหรับคนผิวขาวเหลืองนะคะ แพคเกจจิ้งคือสวยมากอันนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ สวยดีนะคะก็เปิดออกมานี่เอาพลาสติกออกมา ก็จะมีฟองน้ำให้นะคะซึ่งฟองน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มมากอันนี้ปามชุบน้ำไปแล้วนะนุ่มมากนะคะก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ตัวรองพื้นอันนี้นะคะมันก็จะเกลอะเกลอะนิดนึงเพราะว่าปาล์มเนี่ยใช้งานจริงๆนะคะ คือขวดแบบสวยมากขวดแบบดูหรูหราดูแพงดูไฮโซ มากๆขวดแบบสวยมากจริงๆคือชอบมากนะคะเขามาด้วยกันในปริมาณเท่าไหร่เอ่ยสามสิบกรัมนะคะก็อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น Air Soft Mist Foundation Mist Foundation ก็คงจะเป็นงานแบบเบาๆแต่ว่าใช้แล้วมันชอบเพราะว่ามันเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ไม่ต้องการการปกปิดอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้ต้องการการปกปิดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาใช้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูสีก่อนนะคะเขามีแค่สองศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์สองปั๊มเลือกเป็นสองศูนย์หนึ่งมาเพราะว่าสองศูนย์สอง สำหรับ Holdlive ที่มันเคยรีวิวไปก็คือจะมีความแบบเข้มนะคะสองศูนย์หนึ่งจะเป็นสีประมาณนี้นะคะเป็นสีโทนแบบเอ่อ คือเขาจะมีความแบบติดชมพูเล็กน้อย แต่ว่าดูดิ ดูความเข้มข้นนะคะ เนื้อค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็แบบแบบมีความแบบตึบอยู่นะ แล้วก็เนี่ยเกลี่ย แต่ว่าเกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายอ่ะเดี๋ยวเกลี่ยให้ดูทั้งฝ่ามือเลย อันนี้เมื่อกี้เอาลงมาแค่ครึ่งปั๊มเองนะ แล้วมีความแบบเกลี่ยได้ดี pigment สีคือแน่นนะคะ แล้วก็เป็นงานแบบผิวอะผิวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ สวยนวลเนียนเลย ถ้าเทียบกับข้างด้านขวาที่ไม่ได้ลงก็ยังจะเห็นรอยเส้นเลือดแล้วก็รอยเอ่อเล็บแมวนะคะ ซึ่งทาสแมวทุกคนต้องมีนะคะ ก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะ ก็จะมีฝั่งที่ลง holdlive ก็จะมีแบบเอ้ยความเรียบเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาลงให้ดูที่หน้าเลย แล้วก็จะดูว่าเฮ้ยมันปกปิดไปได้ไหม เพราะว่ามันแบบว่านะ มีรอยที่ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารอยู่นะคะ เพราะว่าโดนแมวข่วนเลือดออกเลยเลือดกระจายจี๊ดเลย ปกติเนี่ยปาล์มจะไม่ใช้ควบคู่กับฟองน้ำที่เขาให้มาหรอก เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงมันกินรองพื้นหนักมากสำหรับฟองน้ำที่เขาให้มา แต่ลองแต่ฟองน้ำของ holdlive อันเนี้ยใช้ดีแล้วก็นุ่มมากเลยดิ ปาล์มว่ามันคุ้มนะอะตีว่าฟองน้ำอันละแปดสิบและรองพื้นร้อยหนึ่งเหลือฟองน้ำห้าสิบรองพื้นร้อยสามสิบเนี่ยอันเนี้ยสองอันร้อยแปดสิบปาล์มว่าคุ้ม เดี๋ยวเราจะปั๊มมาหนึ่งปั๊มนะคะหนึ่งปั๊มของเขาออกมาในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะลงที่หน้าให้ดูฝั่งหนึ่งก่อนก็แล้วกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ คือมันรู้สึกว่าปาล์มแบบว่าผิวแปลกๆช่วงนี้งงเหมือนกัน เนี่ย ก็จะมีความแอบขาวแต่ว่าพอเราเกลี่ยไปนะคะ มันก็จะกลืนกับใบหน้าของปาล์มนะจ๊ะ คือเกลี่ยง่ายมากและฟองน้ำไม่กินรองพื้นด้วย มันประทับจิตประทับใจตรงนี้นี่แหละ เนี่ยสีตอนแรกที่ลงเฮ้ยมันดูเหมือนขาวนะพอเกลี่ยไปแล้วก็คือเสมอผิวยู่ยูอะตรงรอยที่นางน้ำเย็นเดี๋ยวขึ้นรูปน้ำเย็นให้ดูตัวการคืออยู่กรุงเทพอะนางแบบน่ารักมากคือเป็นแมวแบบน่ารักมากไม่ดื้อไม่ซน เป็นไงล่ะพอมาระยองฟาดเขาให้จริงๆน้องมีมีสภาวะแบบว่ากลัวเนาะ ใครแบบมีประสบการณ์แบบบอกเราหน่อยดิว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยน้องกลัวแล้วก็ขู่แล้วก็ปีนจะออกอย่างเดียวโอ๊ยตาย เฮ้ยปกปิดได้อยู่เนอะดูดิเห็นปะอ่ะเดี๋ยวย้ำลงไปอีกนิดนึง อ่ะฮะลงไปครึ่งหน้าแล้วนะคะก็จะสังเกตว่ามีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดและรอยที่เป็นแบบว่าอีแมวข่วนเนี่ยก็คือจางลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะดูดิคือบามเนี่ย เอาลงมาแค่ปั๊มเดียวยังไม่ถึงทั่วหน้าเลยแค่ครึ่งหน้าก็มีความแบบปกปิดดีมากคือให้ดูว่าเฮ้ยฝั่งนี้คือแบบตะเด้งมีความแบบสวยผิวแบบสวย ดูดีฝั่งนี้คืออะไรอะโยยมากเลยไม่ไหวจริงๆนะคะคือตอนที่ <laughs> ตอนที่เขาเรียกว่าไงดีตอนที่แบบยังไม่ลงรองพื้นครึ่งหน้า ทุกคนก็อาจจะดูไม่ออกว่าผิวพี่ปามันก็แบบไม่ได้ไม่มีมันก็นะ เออ แต่พอลงให้ดูครึ่งหน้าเออว่ะ มันจะต้องมีรองพื้น เพราะผิวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความแบบสวยอะไร โอเคค่ะทุกคนปอมก็ไปแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่าเอ้ย cute ๆน่ารักน่ารักนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวเซ็ตรองพื้นจากแบรนด์ holdlive นะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เราไม่ได้ใช้ holdlive กันมาสักพัก ไม่ได้รีวิวกันมาสักพักเลยนะคะ อันนี้เจอใน ไอ จี ร้านเดี๋ยวขึ้นรูปร้านให้ดูอีกทีก็แบบเออสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าผิวมันสวยก็เลยสอยมานะคะ บอกราคากันอีกรอบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็คือได้ทั้งรองพื้นแล้วก็ฟองน้ำด้วยนะคะปั๊มใช้เบอร์ สองศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ ปาล์มแบบ คือตั้งแต่ปาล์มผิวแห้งต้องบอกตรงๆว่าน้อยครั้งที่จะไม่ชอบรองพื้นที่มันเป็นงานผิวหรือว่า moisturizer hydrating อะไรเงี้ย น้อยครั้งมากที่จะไม่ชอบนะคะ แล้วส่วนมากผมก็จะรีวิวเป็นเหมือนแบบรองพื้นที่เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง เพราะว่าปาล์มเป็นคนผิวแห้งอะเนาะ มันก็เลยจะเข้ากับใบหน้าของมันได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็สี สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเฮ้ยพี่ว่ามันดูขาวเนาะ แต่พอลงกับหน้าแล้วนะคะ มันรู้สึกว่าดูกระจก แล้วก็ดูตรงกล้องนะคะ มันไม่ได้ดูขาววอกหรือขาวกระโดดลอยอะไรนะคะ ก็ยังดูแบบว่าเป็นผิวนะคะ แบบสวยๆแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็น undertone เหลืองนะคะ เป็น undertone สีผิวปาล์มนะคะ ซึ่งปาล์มว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาให้ดูใกล้ๆนะคะ คือตอนนี้ก็คือจะเป็นผิวนะคะ ที่ปาล์มลงกับแป้งลงกับแป้ง เจ้าตัวกุยกามิตัวนี้นะคะ แป้งนี้มันแบบเป็นแบบนี้เป็นแบบบางเบามากๆนะคะอ่ามันแบบว่าใช้แบบปาดแล้วก็ลงอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นงานแบบผิวแล้วปาล์มใช้ไม่เยอะด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นงานแบบผิวโชว์ผิวมากๆ เห็นปะโชว์ผิวแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับใบหน้านะคะ โชว์ผิวมากนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงรอยที่โดนเจ้าเหมียวข่วนนะคะ มันก็ปกปิดไปได้แบบประมาณหนึ่งนะคะ ปกปิดไปได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ปกปิดเยอะ คือปาล์มพยายามบิวเพื่ออยากจะดูว่าประสิทธิภาพมันสามารถไปแบบ full coverage ได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะคะ เจ้าตัว holdlive นะคะ ไม่สามารถไปจนถึง full coverage ได้นะคะ ได้เป็นงาน sheer to medium นะคะ เบอร์ สองศูนย์หนึ่ง สำหรับตัวปาล์มนะคะ พอใช้แล้วไม่ไม่ได้รู้สึกแบบว่า กระโดดลอยค่ะวอกก็คือมันจะ drop นะคะเข้าสู่ผิวของเราแล้วก็จะเป็นโทน undertone เหลืองนะคะมีการปกปิดอย่างที่บอกเนาะ sheer to medium นะคะก็จะได้งานที่มันค่อนข้างที่จะสบายผิวผิวมีความหายใจได้ไม่รู้สึกเหนอะหนะนะคะโดยส่วนตัวปาล์มนะคะระหว่างวันบางวันก็ไม่ได้ลงแป้งด้วยซ้ำนะคะหรือถ้าลงแป้งก็จะใช้เป็น ที่ส้นเอาโดยใช้แปรงปัดนะคะก็คือจะแบบไม่ใช้แบบแป้งผสมรองพื้นหรือว่าแป้งที่มีความหนาหนาปาล์มจะไม่ใช้เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้หน้าปาล์มมีความ cakey เข้าไปใหญ่นะคะ ปาล์มก็เลยชอบลงกับแป้งฝุ่นนะคะที่เป็น translucent นะคะหรือว่าแป้งแบบที่บอกก็คือกุยกามิที่มันแบบไม่ผสมรองพื้นเป็นแป้งแบบ อัดแข็งอะไรประมาณนี้มันจะทำให้ผิวเรามีความสวยนะคะระหว่างวันมีความติดทนไหมคือปาล์มดูในไลฟ์ที่แม่ค้าเขาใช้นะคะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนแบบใช้ตั้งแต่เช้ายันห้าทุ่มที่ไลฟ์นะคะตัวปาล์มก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีความติดทนเพราะว่า ไม่ซับหน้าเลยสำหรับคนหน้าแห้งถือว่าไม่ไหลไม่เคลื่อนไม่เยิ้มไม่ย้อยเลยค่ะแต่ถ้าว่า เจอเหงื่อเยอะๆนะคะทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยเจอเหงื่อเยอะๆก็มีไหลนะคะก็คือไหลมาตามเหงื่อแล้วเวลาซับเนี่ยตัวรองพื้นก็จะติดเหงื่อออกมาซึ่งปาล์มมองว่ามันเป็นเรื่องแบบปกติมากๆเลยมันกันน้ำไหมพี่ปาล์มคือปาล์มไม่ทดสอบกันน้ำอะไรแบบนั้นไม่ได้ทดสอบนะคะต้องขออภัยแต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ได้กันน้ำคือแบบอารมณ์เหมือนแบบเอาน้ำมาสาดโครมโครมหรือว่าไปเล่นไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำเล่นทะเลอะไรเงี้ยไม่กันน้ำแล้วก็ไม่ได้กันเหงื่อด้วยนะคะถือว่าเป็นงานเหมือนแบบ light คือตัวของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Air Soft Mist Foundation Air ก็คือเบาๆแบบล่องลอยเบาๆอะไรเงี้ยแล้วยังเป็น mist ที่มันเหมือนแบบเป็นละอองเนาะที่เหมือนแบบละอองฉีดแบบเหมือนสเปรย์น้ำแร่ของเราอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นงานที่ ที่ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะต้องการความปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อใครมองหาแบบนี้สำหรับเจ้าตัว holdlive ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะอย่าโดนหลอกว่าเฮ้ยมันก็น้ำก็เหงื่ออะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะรู้สึกเสียใจได้นะคะอันนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการงาน full coverage นะคะ หากคุณเป็นคนแบบปาล์มคือเป็นคนแบบชอบงาน light ๆหายใจได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันช่วงนี้มันอากาศเย็นมันก็จะแบบอยู่แบบเขาเรียกว่าไงดีอยู่ดีมีสุขไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบว่าเคลื่อนตัวอะไรมากมายก็คือสามารถใช้ได้คราบบ้างไหมพี่ปาล์มสำหรับตัวปาล์มนะทุกคนนะตอนนี้เราต้องใส่แมสในการใช้ชีวิตฉะนั้นรองพื้นไม่มีตัวไหนเลยอ่ะเอาจริง มันแทบจะไม่มีตัวไหนเลยที่ใช้ใช้มาแบบที่มันสามมันแบบไม่เป็นคราบจากแมสน้อยมาก มันไม่มีเลยก็ว่าได้คือ ฉะนั้นช่วงนี้ทุกอย่างเป็นคราบหมดค่ะ คราบแมสนะคะเราก็จะมีคราบมุมปากบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเรามีการขยับปากในการพูดนะคะ หรือว่าช่วงที่เราแสดงสีหน้าเช่นช่วงหน้าผากหรือว่าช่วงระหว่างคิ้วเนี่ยก็อาจจะแอบมีคราบเล็กน้อยบ้างบางวันนะคะ บางวันที่อากาศมันเย็นมากๆแห้งมากๆสำหรับปาล์มนะถึงแม้ว่าจะแสดงสีหน้าเยอะก็ไม่ได้ทำให้ตัวรองพื้นเป็นคราบนะคะฉะนั้นก็คือจะอยู่บางวันคือวันไหนที่ร้อนจัดๆมันก็จะเหมือนว่ามีการทำปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อมเนาะกับอากาศอย่างเงี้ยกับบรรยากาศมันก็จะทำให้เป็นคราบแต่ถ้าวันไหนที่มันแห้งมากๆอากาศมันเย็นจัดๆมันก็จะไม่เป็นคราบนะคะและถ้าถามตัวปาล์มว่าชอบไหมนะคะก็ต้องตอบว่าค่อนข้างชอบนะเพราะอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ได้มาปาล์มรู้สึกว่าปาล์มใช้เกือบทุกวันเลยคือเหมือนแบบมันเป็นการทดสอบด้วยแหละแต่ถ้าเกิดว่าทดสอบแล้วในสามวันแรกรู้สึกว่ามันไม่ประทับใจปามก็จะไม่ใช้ต่อแต่ว่าตัวนี้ใช้มาร่วมเกือบ สองสาม อาทิตย์แล้วถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบปาล์มก็คือเป็นคนผิวแห้งต้องการงาน sheer to medium ไม่ไม่เน้นการปกปิดเท่าไหร่ต้องการความสบายหน้าก็คือตอบโจทย์นะคะโอเคปาล์มว่าปาล์มสรุปให้ฟังกันครบถ้วนแล้วนะคะตรงไหนที่รู้สึกเฮ้ยประเด็นนี้พี่ยังไม่พูดสอบถามกันมาได้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.